นี่คือ Full Moon ขนาด 9 นิ้วค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับขนาด 9 นิ้วในรูปลักษณ์ Full Moon นะคะ ที่สำหรับใบนี้นะคะ จริงๆแล้วสำหรับรอบนี้นะคะ Full Moon ที่เราคัดมานะคะ จะมีความหนาของตัวขัน Full Moon นะคะ ตรงขอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 เซนนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็มีความหนามากเลยนะคะ ซึ่ง สำหรับ Full Moon ที่มีความหนา มีความหนาแน่นของ ตัวโลหะมากขึ้นนะคะ เสียงก็จะมีความแตกต่างกันด้วย เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังเสียงสำหรับใบนี้นะคะ เป็นอย่างไร โอ้ เป็นไงบ้างเสียงของ Full Moon ใบนี้นะคะ มีความกังวาน มีความน้ำเสียงมีความหนักแน่น นะคะ น้ำเสียงแน่นมากนะคะ หนักแน่นมั่นคงเสียงดังกังวาน Full Moon บอกเลยนะคะ เป็นขันที่มีคุณลักษณะพิเศษนะคะ เพราะขัน Full Moon เนี่ยเป็นขันที่เขาผ่านกระบวนการในเรื่องของการหล่อหลอม ในเรื่องฤกษ์ยาม ในเรื่องของการทำนะคะ เขาจะเลือกฤกษ์ในการทำนะคะ เป็นฤกษ์ของวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ซึ่งมันเป็นศาสตร์โบราณของเขานะคะ หมายความว่านะคะ การทำขัน Full Moon นะคะ เขามีความเชื่อว่าพลังงานของแสงจันทรานะคะ จะเข้ามาสถิตกับ มวลของสารที่เขาหล่อหลอมนะคะ ก็จะทำให้พลังงานของขันใบของ Full Moon นะคะ ก็จะเป็นคุณลักษณะพิเศษ ขันเขาจะมีน้ำเสียงที่มีความมั่นคงหนักแน่น นะคะ เสียงนะคะจะมีความกังวานนะคะ มีความยาวนะคะ นี่ ใบนี้นะคะ Full Moon มีเอกลักษณ์นะคะ คือจะไม่ได้กัดลาย จะมีความ เรียบๆนะคะ แต่ดูคลาสสิกนะคะ เป็นขันที่ทางศาสตร์โยคะนะคะ นิยมนำมาเอาไว้ใช้ฝึกปฏิบัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินจักระฐานลมต่างๆนะคะ ก็เรียกว่า Full Moon จะเป็นตัวยอดนิยมจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปร่วมเล่นกับสายน้ำ เดี๋ยวเราจะมาตีด้วยตัวนี้ค่ะ นี้จะเป็นตัว drumstick นะคะ เหมือนเป็นค้อง ซึ่งเราจะมีมอบไปให้ด้วยนะคะ ไม้หรือว่ารูปลักษณ์ของไม้ที่เปลี่ยนไป ก็ทำให้เสียงที่ตกกระทบเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เป็นอย่างไร โอ้ เป็นไงคะ เสียงมีความทุ้ม นุ่ม ลึก สบาย นะคะ เสียงเนี่ยพอได้ยินแล้วเปรียบเสมือนเรากำลังอยู่นะคะ อยู่ท่ามกลางความสงบความสัปปายะนะคะ ของสถานที่นะคะ ที่เป็นวัด ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ต้องเตรียมตัวแล้วใช่ไหมคะ เตรียมตัวลุกขึ้นไปทำวัดนะคะ นี่ก็คือเป็นตัวดัมสติ๊กนะคะ ก็เอาไว้ใช้เปลี่ยนในเรื่องของการตีอิริยาบถอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลอง test กับการเติมน้ำลงไปสำหรับเบอร์นี้มีเสียงที่ร่วมนะคะบรรเลงกับสายน้ำเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำกันค่ะ โอเคค่ะ เราได้เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่บุพชาติลงไป นะคะ เพื่อความเพิ่มความเป็นสุนทรียะ ทางด้านการมองนะคะ นี่ใส่ไปเลยนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ โอเค แล้วก็มาร่วมนะคะ ขับขาน ร่วมบรรเลงพร้อมกันกับสายน้ำกับขันฟูลมูลใบนี้นะคะ ก่อนอื่น warm up ก่อนนะคะ โอ้ เห็นไหมคะ คือทุกอย่างเนี่ยเวลาเราใส่อะไรที่เติมลงไป น้ำเสียงเสียงก็จะมีความ เปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ต่างหรือว่าน้ำที่เติม นะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนไปนะคะ โอเค warm up เรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองร่วมเล่นกันนะคะ ทีนี้การใช้ไม้คึงตรงนี้นะคะ ให้พยายามจับด้วยกำมือไว้นะคะ เพื่อว่าน้ำหนักจะได้ลงเยอะๆ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ โอ้ มาย่าง โอเค นะคะ เรากระตุ้นหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเรียกนะคะ เรียก warm up ของเสียงให้เป็นตัวชาร์จนิดนึงนะคะ อ๋อ มาแล้ว สำหรับการเติมน้ำลงไปนะคะ น้ำที่ได้นะคะ จากขันใบนี้นะคะ หรือว่าจากขันฟูลมูล ขันสมาธินะคะ ก็จะเป็นน้ำที่ได้ถูกบรรจุมนต์นะคะ เพราะว่าในขันทุกๆใบ เราจะมีมนต์นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีมนต์สลักเอาไว้นะคะ มันก็จะเป็น ศาสตร์ในเรื่องของการทำน้ำมนต์นะคะ ที่เขานิยมนำขันนะคะ มาใส่น้ำมนต์แล้วก็วนนะคะ วนขันด้วยทิศทักษิณาวัตรทิศที่เป็นอันมงคล แล้วก็วนไปเวียนขวานะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นน้ำที่เราได้มาเราก็สามารถนำมา ปะพรมใบหน้าอาบชำระล้างได้ ไปเติมกับน้ำที่เราจะไว้อาบก็ได้เลยนะคะ ก็จะถือว่าเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการบรรจุมนต์ลงไปนะคะ นี่เป็นศาสตร์โบราณกาลเลยนะคะ โอเคสำหรับขันใบนี้นะคะเป็น Full Moon ขนาด 9 นิ้วนะคะมีความหนาของขอบ Full Moon เลยนะคะ อยู่ที่ 1 เซนนะคะล้อมตัวนี้นะคะก็ใบนี้นะคะเพิ่งมาสาธิตเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ สวยงามนะคะมีเอกลักษณ์ โอ้หนักเลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจกำลังมองหาไว้นะคะก็ลองทักมาสำหรับขันเบอร์ 9 นะคะ 9 นิ้วของ Full Moon ค่ะ เดี๋ยวนะคะขันใบถัดๆไปเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะก็สำหรับรอบนี้วันนี้นะคะก็ ฝากไว้แล้วกันนะคะท่านใดสนใจก็ทักมาแล้วกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ